สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทาง แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับผม ก็วันนี้ มารีวิวยามเย็นนะครับค่ำๆนะครับกับงานติดตั้ง มอเตอร์ประตูรีโมทนะครับผม วันนี้เล่นเอาสักค่ำเลยนะครับ วันนี้ก็ ดูลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะครับ เลย นะครับ ตอนนี้เราก็ยัง test ระบบอยู่นะครับ กับชุดมอเตอร์ประตูรีโมท htech นะครับ เหมือนเดิมนะครับงานเก็บปูนเราก็ขาดไม่ได้ครับ โมเดิร์นนะครับ สวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์ครับ นะครับ เพื่อป้องกันการหนีบนะครับ มาดูนะครับ วันนี้เรามาแพ็คคู่นะครับ ก็ กล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว imou นะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ Bullet 2E นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพสี 24 ชั่วโมงนะครับ ติดที่เสาแบบนี้ครับ ลูกค้าเป็นบ้านสวนนะครับ สไตล์ modern loft นะครับ เนื้อที่เกือบ10 ไร่นะครับ มาดูจุดนี้นะครับ เราได้ตั้งเสานะครับขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้ส่องได้ทั่วมุมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ให้เห็นได้ทั่วบ้านลูกค้านะครับ ไหนพี่
ยังไม่ได้หยิบไอ้ตัว Android น้องเขาเรียกมาถ่ายรูปคู่กับช่าง
ครับพี่ไป
พี่ลืมหยิบตัว Android เดี๋ยวก็ขึ้นไปกับพี่อยู่ใช่ไหม
ครับ ครับผม
พี่ถ่ายรูปกับน้อง
ตัวนี้นะครับเป็นตัว A2 นะครับ Ranger นะครับ Ranger 2นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 360 องศานะครับ หมุนได้นะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็จะเดินท่อมาเป็นท่อสีดำเลยนะครับวันนี้ครับ ปึ๊บนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้สายสัญญาณนะครับ เราใช้แต่ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ไปนะครับ เพราะว่า เราลากสายไปบางทีอาจจะเจาะยากลำบากนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็จะติดไว้ตรงฝ้าเพดานนะครับส่องตรงบันไดนะครับ การเดินสายเราก็จะมาแนวนี้นะครับ เป็นท่อสีดำนะครับกลมกลืนนะครับ มองไม่ออกนะครับ ปึ๊บนะครับ ตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง NVR นะครับตัวเครื่องบันทึกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการหน้างานติดตั้งเนาะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ทาบมาหมดนะครับตัวนี้5ตัวนะครับตัวนี้เครื่องรับได้ทั้งหมด8กล้องนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มกล้องได้นะครับจะติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับว่าแต่อยู่ในวง LAN หรือวง Wi-Fi นะครับ ขอบพระคุณครับ